ผมขออนุญาตครับ พี่ทหารมาจากที่ไหนครับเนี่ย เป็นไงครับ รสชาติใช้ได้ไหมครับอาหารที่นี่ มาทานบ่อยไหมครับ
ตอบกันนะ
ขายดีเนาะช่วงนี้ทำไม่ทันเลย
พอได้ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้มันจะยุ่งมาก ช่วงพักเที่ยง
<laughs> พักเที่ยง นี่หน้าไม่ค่อยได้เห็นหน้า เพราะว่ามาเปิดร้านอาหารอยู่นี่เอง
เปิดแล้วก็จ่ายตลาดเองด้วยค่ะ
แหละ ส่วนใหญ่เขาสั่งอาหารอะไรครับ
เป็นพวก มันมีทุกอย่างค่ะที่นี่มันจะมีหลายอย่างพวกผัดไทย ผัดซีอิ๊วราดหน้า แล้วก็ผัดกะเพราพวกหมูพวกปลาหมึกอะค่ะ มันมีทุกอย่างให้เขาเลือก แล้วก็เลยชอบมา
อาหารไปซื้อที่ไหนครับ
ที่ตลาดปราสาทค่ะ
ไปทุกวันเลย
ไปวันเว้นวันค่ะ
ที่เปิดร้านอาหารยังคอนเสิร์ตยังเปิดแสดงอยู่ไหมครับ
เปิดครับเปิดรับงานครับ รับงาน ถ้าสนใจก็ติดต่อได้ครับ 0862447262 ครับ 0862447262 ก็ว่างจากคอนเสิร์ตผมก็มาช่วย ร้านอาหารครับ
ทำอาหาร
โอ้ทำเป็นแต่กับแกล้มครับ
กับแกล้ม กับแกล้มมีอะไรบ้างอร่อยอร่อย แนะนำหน่อยครับ
แล้วแต่ ทำกับแกล้มกินเองเหรอ ก๋วยเตี๋ยวพอก๋วยเตี๋ยวไก่
ตำส้มตำตำไทยค่ะ ทอดเยอะป่ะ ทอดแค่นั้นแหละก็ตักข้าวให้ฉันเลย หนูเอาไหนลูก
ขายทั้งวันเลยใช่ไหมทุกไง
ขายทั้งวันค่ะ
ถึงกี่ทุ่มครับ
บ้านนอกก็ไม่ถึง 2 ทุ่มหรอกค่ะ ทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่มก็มืดดึกแล้วค่ะ
อาจารย์สอนครับ เป็นไงมาทานอาหารที่นี่เป็นไง รสชาติเป็นไงครับ
อร่อยค่ะ ยัมมี่ค่ะ เป็นไงจ้ะ
วันนี้สั่งอะไรมาทานครับ
ก๋วยเตี๋ยวกับข้าวผัดค่ะ
แพงไหมครับอาหารที่นี่
ไม่นะคะ ได้เยอะด้วยค่ะ ได้เยอะด้วย
อ๋อ เยอะด้วย
สำคัญได้เยอะ
อ๋อ
ทุกมื้อค่ะ
อะไรครับ
กะเพราหมู
ข้าวหมูชิ้นค่ะ ข้าวหมูไข่ดาว
ข้าวหมูชิ้น เป็นไงตอนนี้คอนเสิร์ตเป็นไงครับ
โอ้คอนเสิร์ตซาครับ เพราะน้ำท่วม เจอฝนตลอด
อะไรจ้างใช้ตั้งสมัยคู่
เจอฝนตลอด
เจอฝน
แล้วมาเปิดร้านตรงนี้นานหรือยังครับกี่วันกี่เดือนละ
ประมาณ 3 เดือน
3 เดือน
ครับ
รายได้ดีฮะ
รายได้ก็ใช้ได้ แต่ว่า อย่างว่าแหละ อุปสรรคก็คือฝน แขกไม่ค่อยมาเท่าไหร่
ครับมีอะไรอยากจะฝากถึง แฟนเพลงบ้างถ้าผ่านมาทางนี้
โอ้ขอบคุณมากถ้ามาบ้านรุนดงรักครับก็มาได้ก๋วยเตี๋ยวมะระเจอครับ
โอ้พูดตัวไหน เดี๋ยวเด็กหน่อยนักเรียน
อยู่หลังโรงเรียนบ้านรุน
ทานตั้งส่ง
ตอนนี้คงคุยกำลังทำอะไรครับ
โอ้ตำถั่วครับตำถั่ว ผม ตอนนี้ผม แผนกรับจ้างครับ
รับจ้างเมีย ครับที่หายไปไหนครับ
ไปทัวร์สหรัฐค่ะ
ไปกี่เดือนครับ
ไป3 เดือนค่ะเพิ่งกลับมาตอนเดือนมกราค่ะ พอดีแฟนไปทัวร์คอนเสิร์ตก็เลยไปด้วยไปเที่ยว
ครับ
ถือโอกาสไปเที่ยวค่ะ
กลับมาก็เลยมาเปิดร้านอาหาร
เลยได้เปิดร้านอาหารพอดี ช่วงนี้ว่างแต่ว่าสปอนเซอร์เขาก็โทรมาเรื่อยค่ะ
อ๋อ
เขาก็อยากเอาไปอีกค่ะ
ออกคอนเสิร์ต แล้วช่วงนี้มีคอนเสิร์ตที่ไหนบ้างครับ
ช่วงนี้มีแถวระยองแถวตราดแถวพัทยาแต่ตอนนี้พัทยาน่าจะยกเลิกค่ะเพราะน้ำท่วม เจอน้ำท่วมยกเลิกหลายเจ้าเลยค่ะ
มาครับ เป็นไงอาหารรสชาติใช้ได้ไหม
อร่อยมากเลยค่ะ
ไหนดูสั่งอะไรบ้างไหนดูสิ โอ้
กะเพราหมูชิ้น
มากินบ่อยไหมครับ
ก็บ่อย